こんにちはสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับสลามนะ วันนี้นะครับก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Southwest Florida นะครับทุกคนก็ map Southwest Florida นะครับได้ทำการอัปเดตนะครับผมก็จะเป็นรถทั้งหมด 8 คันนะครับที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะก็ถ้ายังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ารถ 8 คันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็จะเป็นหมวดหมู่บนนะครับผมก็จะมีทั้งหมด 4 คันนะครับทุกคนราคาคันแรกนะครับคันสีเขียวนะครับทุกคนก็อยู่ที่ราคา 89,000 นะครับทุกคนก็ราคานะครับใกล้ๆเหยียบแสนนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆมีเงินก็สามารถซื้อมากันได้นะส่วนคันสีขาวนะครับราคา 140,000 นะครับผมคัน 140,000 เนี้ยผมไม่รู้ว่าเปิดประทุนได้หรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าจะเปิดได้นะครับผม แล้วก็คันต่อไปนะครับคันสีแดงนี้ก็จะเป็นราคา 100,000 นะครับผม 104,000 ก็ 100,000 นะครับตีไปเลยนะส่วนอีกคันหนึ่งก็ราคา 77,000 นะครับผม คันนี้ก็น่าจะเปิดประทุนได้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคทุกคนหมวดหมู่บนสุดนะครับผ่านไปแล้วนะครับผมหมวดหมู่ต่อไปนะครับก็จะอยู่ในหมวดหมู่สปอร์ตนะครับทุกคนหมวดหมู่สปอร์ตเนี่ยคันก็แบบว่าทรงคล้ายๆกันนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นคนละรุ่นกันนะแบบหมวดหมู่สปอร์ตนะประมาณนี้นะครับผมคันนี้นะครับ GT3 นะครับผมราคาอยู่ที่ 160,000 นะครับส่วนคันต่อไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา 160,000 เหมือนกันนะครับผมก็ราคาค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันเลยเนาะคันหนึ่งมีสปอยเลอร์หลังนะครับส่วนอีกคันหนึ่งไม่มีนะครับผมส่วนคันต่อไปคันสีส้มเนี้ยก็ราคาที่อยู่ที่ 200,000 นะครับถามว่าแรงไหมก็แรงอยู่นะครับผมส่วนคันสีเทานะครับทุกคนก็อยู่ในราคา 170,000 นะครับผมโอเคทุกคนผมมาได้ทำการซื้อไว้หมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าความเร็วเนี่ยมันจะประมาณเท่าไหร่นะครับผมก็ได้จอดรถเอาไว้แล้วนะครับทุกคนนี่จอดรถไว้คันนี้เลยนะเดี๋ยวเราไปสนามกันดีกว่าว่าความเร็วเนี่ยจะประมาณไหนนะครับผมโอเคครับทุกคนหมวดหมู่แรกนะครับที่ผมจะเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นคันสีเขียวนะครับผมก็คันนี้นะครับคันสีเขียวนะทุกคนนะถามว่าสวยไหมครับผมคิดว่าค่อนข้างที่จะสวยเลยนะแล้วก็การออกตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วด้วยนะครับผม สีหลักที่เขาให้มานะครับก็จะมีสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับผมไม่ใช่สีน้ำเงินสีฟ้านะครับ แล้วก็สีส้มนะครับทุกคนนี่สีส้มสีส้มถามว่าสวยไหมก็ค่อนข้างที่จะสวยกันเลยทีเดียวนะทุกคนนะ แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับผม นี่ดูชัดๆดีกว่าสีขาวสีขาวก็สวยนะครับทุกคนต่อไปก็เป็นสีดำนะครับคันนี้นะครับผมชอบสีฟ้านะครับผมเนื่องจากผมเป็นคนชอบสีฟ้าอยู่แล้วนะทุกคนนะคันนี้นะครับความเร็วอยู่ที่ประมาณ183นะครับผมก็น่าจะไม่ค่อยเกินนี้นะประมาณ183 184นะครับความเร็วได้ประมาณนี้นะครับผม มันก็ถามว่ามันสวยไหมมันดูค่อนข้างที่จะหรูนะครับทุกคน ก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเงินก็สามารถซื้อมากันได้เลยนะครับคันนี้นะครับผมคันที่2นะครับคันที่ผมจะเสกมาก็คือคันสีขาวนะครับผมคันนี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดประทุนได้นะครับทุกคน โอเคเราลองขึ้นรถดูก่อนนะอ้าวจริงๆด้วยนะครับผมคันนี้นะครับสามารถเปิดประทุนได้นะครับผมราคาอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าๆนะ 140,000 หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมคันนี้สามารถเปิดประทุนได้แล้วก็สามารถซูมเข้าไปข้างในรถได้นะครับทุกคนเราก็จะเห็นพวงมาลัยรถนะครับเลี้ยวประมาณนี้ได้นะเรามาดูสีกันก่อนดีกว่าครับผมสีที่เขาให้มาคือสีหลักนะครับก็จะเป็นสีขาวนะครับทุกคนส่วนสีต่อไปก็จะเป็นสีน้ำเงินเลยนะครับผมคือน้ำเงินเลยนะส่วนสีต่อไปก็เป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองคันนี้ผมว่าเหมาะอยู่นะครับผมคันนี้นะส่วนสีต่อไปนะครับที่เขาให้มาก็จะเป็นสีหลักนะครับทุกคนก็เป็นสีขาวนะ โอเคต่อไปนะครับก็เป็นสีเทานะครับผม สีเทาดูไม่ค่อยสวยนะครับต้องเปลี่ยนล้อนะครับถึงจะสวยนะแล้วก็ต่อไปนะครับก็เป็นสีดำนะครับผมนี่สีดำถามว่ามันดุไหมก็ค่อนข้างที่จะดุเลยนะครับสีดำนะครับผมความเร็วคันนี้ก็เร็วกว่าคันเมื่อกี้นะครับเร็วอยู่ประมาณ 2-3 หน่วยนะครับคันนี้ความเร็วอยู่ที่189ถึง188นะครับผมโอเคน่าจะอยู่ราวๆประมาณ188แหละทุกคนนะโอเคครับทุกคนต่อไปนะครับก็จะเป็นคันนี้นะครับผมเป็นคันสีแดงนะครับทุกคนคันต่อไปนะคันนี้ก็ทรงค่อนข้างที่จะแปลกนะครับผมมันดูแปลกๆนะสำหรับสายตาผมนะมันดูค่อนข้างที่จะแปลกนะทุกคนนะคันนี้ผมไม่ชอบล้อนะครับถ้าเราไม่ชอบเราก็ต้องเปลี่ยนให้นะครับผมนี่ประมาณนี้ประมาณนี้ค่อยเข้าแบบมันค่อยดูสวยหน่อยนะครับผมแล้วเราก็โหลดต่ำไปนะครับผมโหลดต่ำได้หรือเปล่านี่นะครับนี่โหลดต่ำให้รถคันนี้สวยเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะสวยมาก <laughs> คือเราแค่เปลี่ยนล้ออะทุกคน คือรถมันสวยมากนะครับ คือผมแนะนำจริงๆให้แบบเพื่อนๆเนี่ยซื้อ game pass นะครับ ถ้าใครเล่นแบบนี้นะ ซื้อ game pass นะครับผม game pass เปลี่ยนล้อเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคุ้มมากๆเลย คือเราสามารถเปลี่ยนล้อได้ทำให้รถ drift ได้ แล้วก็ทำให้รถนะครับโหลดต่ำได้นะครับผม มันแบบ Amazing มากนะครับทุกคน โอเค ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูความเร็วแล้วก็มาดูสีรถที่เขาให้มานะครับผม สีหลักที่เขาให้มามันออกแบบว่าสีแดงๆชมพูนะครับทุกคน แล้วก็สีหลักอีกต่อไปนะครับผมก็จะเป็นสีเขียวนะ สีที่เขาให้มาฟรีนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะสีเขียวเนี่ย แล้วต่อไปก็เป็นสีเหลืองนะ สีเหลืองถามว่าสวยไหมมันก็โอ้ยสวยว่ะ สวยมากๆเลยทุกคน ผมคิดว่าสวยนะคันนี้สีเหลืองก็สวยเลยอะแล้วต่อไปนะครับก็เป็นสีขาวนะครับทุกคน สีขาวก็ดุเลย ผมบอกเลยว่าดุ สีขาวสวย สวยเลย สีขาวสีเหลืองนี่สวย ส่วนสีดำก็โอเคก็ดุนะครับผม คันนี้ความเร็วเข้าคันเมื่อกี้เลยนะครับ 188 นะครับผม คันเมื่อกี้อาจจะเร็วกว่าด้วยซ้ำนะครับผม เพราะว่ามันห่างกันแค่1หน่วยนะทุกคนนะ คันนี้ก็ความเร็วอยู่ที่ 188 นะครับผม ก็ทำความเร็วค่อนข้างที่จะดีเลยนะ แล้วก็สวยด้วยนะครับผม คันต่อไปนะครับก็จะเป็นคันสีเหลืองนะครับผม คันนี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดประทุนได้เหมือนกันนะทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราลองขึ้นมาก่อนนะครับผม จริงๆด้วยนะครับทุกคน คันนี้นะครับเปิดประทุนได้นะครับผม ถามว่ามันค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคันนี้นะครับผม นี่ เรามาดูสีกันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะเปลี่ยนสีเราเปลี่ยนล้อให้มันหน่อยดีกว่าทุกคน ผมคิดว่าถ้าเราเปลี่ยนล้อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะ แล้วก็โหลดต่ำด้วยนะครับ แค่เรานะครับเปลี่ยนล้อเราก็โหลดต่ำเนี่ย คือรถมันดูดีเพิ่มขึ้นมาแบบหลายเปอร์เซ็นต์มากนะครับ คือเราแค่เปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กนะครับผม แล้วเราแบบว่าโหลดต่ำไปด้วยเนี่ย คือแบบว่ารถเนี่ยดูดีมากนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาดูสีดีกว่าครับ สีที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นสีฟ้า นี่สีฟ้าสวยไหม ก็สวยนะครับผม สีฟ้า สีหลักนะครับ เป็นสีเหลืองนะครับผม พอเวลาเราเสกมาอย่างเงี้ย ก็จะเป็นสีเหลืองนะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับผม นี่สีแดงประมาณนี้นะครับผม แล้วต่อไปก็เป็นสีขาวนะครับ สีขาวก็ประมาณนี้นะครับผม ก็สวยนะ ต่อไปนะครับ ก็เป็นสีดำนะครับผม นี่สีดำ เฮ้ย สีดำคันนี้สวยนะทุกคน ผมชอบคันนี้สีดำนะครับ ความเร็ว เอ้ย ความเร็วคันนี้ช้าทุกคน 160 กว่าๆเองอะทุกคน คือคันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อนะ แต่ถ้าใครมีเงินเยอะเนี่ย แนะนำให้ซื้อเก็บเอาไว้นะครับผม คันนี้ความเร็วอยู่ที่ 100 ประมาณ 62 นะครับ น่าจะไม่เกินนี้แล้วนะทุกคนนะ มันได้แค่สวยอะ แต่มันไม่แรงอะทุกคน คันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับผม โอเค หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่นี้หมดไปแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหมวดหมู่สปอร์ตนะครับทุกคน สปอร์ตเนี่ยเอาเริ่มจากคันนี้เลยแล้วกัน คันแรกนะครับ คันสีชมพูมั้ง นี่นะครับผม คันนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ต้องเปลี่ยนแม็กหรอกนะ มันดูสวยอยู่แล้วนะครับทุกคน โอเค สีหลักที่เขาให้มานะครับผมก็จะเป็นออกสีชมพูนะ แล้วก็มีสีฟ้านะครับทุกคน นี่สีฟ้า สีฟ้าล้อก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับทุกคน ตรงแม็กอะมันจะเปลี่ยนนะครับ จากเป็นสีชมพูหน่อยก็เปลี่ยนสีฟ้านะครับผม แล้วก็สีหลักนะครับผม สีหลัก แล้วต่อไปก็เป็นสีส้มนะครับ นี่สีส้ม ข้างๆเปลี่ยนไหม ข้างๆคันนี้ไม่มีนะทุกคนนะ สีส้มไม่มีนะครับผม แล้วก็สีขาวนะครับ นี่สีขาว สีขาวข้างๆขอบก็ไม่มีนะครับ ข้างๆขอบล้อนะ ไม่มีแล้วก็สีดำนะครับ คันนี้นะครับ ความเร็วที่ 195 นะครับผม ก็เร็วพอสมควรเลยนะครับ เป็นแบบว่าเป็นความเร็วของรถสปอร์ตนะทุกคนนะ ราคาก็ไม่ค่อยแพงมากด้วย 100,000 กว่าๆนะครับผม คันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเงินสามารถซื้อเข้ามาได้เลย โอเค ต่อไปนะครับ คันนี้นะครับผม ก็จะเป็นคันปี 2022 เหมือนกัน GT3 นะครับทุกคน คันนี้น่าจะเป็นรุ่นแบบคลาสสิกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแฮะ โอเค คันนี้นะครับ สีหลักที่เขาให้มาก็เป็นสีน้ำเงินเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีสีส้มหรือเปล่า น่าจะเป็นสีส้มนะครับทุกคน คันนี้รู้สึกว่าสปอยเลอร์หลังนะครับทุกคน มันจะขึ้นมาตอนที่เราขับเร็วนะครับทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเราดูนะทุกคนนะ นี่เห็นไหมทุกคน มันขึ้นมาตอนเราขับเร็วนะครับ คันนี้นะครับ โอเค เรามาดูสีกันต่อดีกว่า มีสีส้ม สีหลักนะครับผม สีน้ำเงินนะ แล้วก็สีขาวนะครับผม สีขาวเสร็จแล้วก็สีเทา แล้วก็สีดำนะครับผม นี่สีดำ เราชอบสีขาวนะครับ นี่สีขาว สีขาวดูสวยนะครับผม คันนี้ความเร็ว 190 กว่าๆอีกแล้วนะครับผม 195 แล้ว 196 จะเร็วได้กว่านี้ไหมถึง 200 ไหม 197 นะครับทุกคนคันนี้นะครับ ความเร็วสูงสุดที่ 197 นะ น่าจะไม่เกินนี้แล้วนะครับผม ทุกคนก็จะเป็นคันสีส้มนะครับผม ของปี 2018 นะครับ ปี 2018 เนี่ยคิดว่าน่าจะเก่านะครับทุกคน แต่คันเมื่อกี้น่าจะเป็นคันใหม่นะครับ เพราะว่ามันเป็นของปี 2022 นะ โอเค ต่อไปนะครับ สีนะครับผม ก็จะมีลายคาดด้วยนะทุกคน เป็นลายคาดกลางนะครับผม นี่นะครับ ลายคาดกลางประมาณนี้นะครับผม สีหลักที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับทุกคน สีส้มนะ แล้วก็สีฟ้านะครับผม แล้วก็สีขาวนะครับทุกคน พอสีขาวเสร็จเนี่ยก็เป็นสีเทานะ สีเทา โอเค สีเทาประมาณนี้นะครับผม สีเทาเสร็จต่อไปก็เป็นสีดำนะครับทุกคน นี่สีดำ สีดำก็คือจะมืดทั้งคันเลยนะครับ ถึงว่าจะเอาลายออกเนี่ยก็มืดเหมือนเดิมนะครับทุกคน ความเร็วคันนี้ถามว่าเร็วไหมก็ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะ ความเร็วน่าจะอยู่ที่ 190 เหมือนกันแหละทุกคน อาจจะไม่ถึงนะทุกคน ถึงแหละ 190 นะครับผม ความเร็วคันนี้อยู่ที่ 190 นะ สู้คันเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคันเมื่อกี้อ่ะมันเป็นของปี 2022 นะ คันนี้เป็นของปี 2018 นะครับก็อาจจะแบบทำเครื่องใหม่นะครับของปี 2022 เนี่ย คันต่อไปนะครับก็จะเป็นของปี 2018 นะครับทุกคน ก็จะเป็นคันปีเดียวกันกับคันเมื่อกี้นะครับผม แต่คันนี้ผมคิดว่าน่าจะเก่ากว่านะ โอเค สีหลักที่เขาให้มาเลยก็เป็นสีเทาเลยนะครับทุกคน สีเทาแล้วก็มีสีแดงนะครับผม นี่สีแดงเลย แดงเสร็จแล้วก็มีสีเหลืองนะครับผม หน้าตามานี้ เอ้ยสีเหลืองสวยอยู่นะทุกคน ถ้าเราเปลี่ยนแม็กให้เขาอะสวยนะ เปลี่ยนแม็กแล้วก็โหลดต่ำนะครับผม ผมคิดว่าน่าจะสวยเลยแหละ สวยอยู่ คันนี้สวยนะครับผม แล้วก็สีขาวนะครับผม สีขาวก็สวยนะทุกคนนะ สีขาวแล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็สีดำนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน คือรถคันไหนโหลดต่ำเนี่ยคือสวยเลยนะทุกคนนะ คันนี้นะครับอยู่ที่ความเร็วนะครับอยู่ที่ 197 นะครับทุกคน ก็ค่อนข้างที่จะเร็วเลยนะ ก็คันนี้นะครับก็จะเป็นคันที่ผมจะรีวิวคันสุดท้ายนะครับทุกคน โอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับรถที่อัปเดตมาเนี่ยก็ความเร็วนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ถึง 200 นะครับทุกคันเลยนะครับผม เกือบถึงแต่ไม่ถึงนะครับทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้รีวิวไปทั้งหมดแล้วนะครับทุกคน ก็ถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ